มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของค่าย ดี แท็ก ในระบบเติมเงินประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันบ้างนะครับ โปรโมชั่นที่เป็นตัวเน็ตแบบไม่อั้นสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่กับคนที่เป็นย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ ดี แท็ก ในระบบเติมเงิน มันมีอยู่ตัวเดียวนะครับที่เป็นแบบไม่อั้นก็คือหนึ่งเมกไม่อั้น ไม่ลด แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย ราคา สามร้อย บาทนาน สามสิบ วัน แล้วก็แถมเน็ตความเร็ว สิบห้า เมกฟรีอีก แปดสิบ จี บี นะครับ เบอร์ใหม่นี้เปิดเบอร์มาไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วก็สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้ เบอร์ใหม่นี้ซื้อตามร้านขายซิมทั่วๆไปนะครับ ร้านขายซิม ร้านขายมือถือทั่วๆไปที่เขาขายซิมของ ดี แท็ก อยู่ด้วยนะครับ ซื้อมาแล้วก็ให้เขาลงทะเบียนซิมให้เสร็จ แล้วก็ให้ร้านสมัครโปรโมชั่นให้ก็ได้ หรือเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นเองก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้าไปซื้อซิมจากในเซเว่นอันนี้ไม่แน่ใจว่าสมัครได้แล้วหรือยัง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยซิมที่อยู่ในเซเว่นมันคนละกลุ่มกันกับร้านลูกตู้ทั่วไปนะครับ ดี แท็ก มันพิเศษนิดนึงเมื่อก่อน แต่ตอนนี้เมื่อเขารวมกับ True Move แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า ดีดีซิม ดี แท็ก ที่ซื้อมาจากในเซเว่นอ่ะเอามาสมัครกับรหัสนี้ได้หรือไม่ อันนี้ไม่แน่ใจ ถ้าจะให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือซื้อจากร้านลูกตู้ก่อนนะครับ ร้านลูกตู้ ร้านขายซิมมือถือทั่วๆไปนะครับ ร้านขายมือถือทั่วๆไป ร้านขายซิมทั่วๆไปอ่ะนะครับ แล้วก็รหัสที่ใช้ในการกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสามเจ็ดหนึ่งดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ รอรับข้อความยืนยันก็สามารถใช้งานแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตกันได้เลย กับเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วหนึ่งเมกะบิต per sec นะครับ ไม่ลดไม่อั้น แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย การโทรฟรีทุกเครือข่ายก็ครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาที วางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ตัดสายนะครับ เราต้องวางสายเองแล้วโทรใหม่ สิบห้า นาที วางสายโทรใหม่ แล้วก็แถมเน็ตความเร็ว สิบห้า เมกฟรีอีก แปดสิบ จี บี นะครับ หาซื้อซิมได้ตามร้านทั่วๆไป ร้านขายมือถือ ร้านขายซิมทั่วๆไปนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเมื่อขึ้นสัญญาณ ดี แท็ก จะต้องรีบดำเนินการกดรหัสสมัครให้เสร็จภายใน เจ็ด วันเช่นกัน ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วสมัครรหัสนี้ไม่ได้นะครับ จะต้องติดต่อที่ศูนย์บริการ หรือติดต่อที่ call center ของ ดี แท็ก หนึ่งหกเจ็ดแปด เท่านั้น เพื่อสมัครแพ็กเกจแต่ส่วนมากไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าถ้าจะให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องสมัครภายใน เจ็ด วัน ของการซื้อเบอร์ใหม่ หรือของการย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเมื่อขึ้นสัญญาณของ ดี แท็ก นะครับ จะต้องดำเนินการสมัครให้เสร็จภายใน เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ อันนี้คือย้ำเลยนะครับสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่กับการ ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับย้ำรหัสอีกครั้งหนึ่งดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสามเจ็ดหนึ่งดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วหนึ่งเมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายราคาสามร้อยบาทนานสามสิบวันนะครับเขาเรียกแบบสามสิบวันนะครับระบบเติมเงินเขาเรียกเน็ตแบบสามสิบวันเขาจะไม่เรียกเน็ตแบบรายเดือนเขาจะไม่เรียกเน็ตหนึ่งเดือนนะครับเขาจะเรียกเน็ตแบบสามสิบวันเพราะว่าสมัครวันไหนเริ่มนับหนึ่งวันนั้นนะครับแล้วก็นับไปวันถัดไปก็เป็นวันที่สอง สาม สี่ ห้าจนครบสามสิบวันมันจะถอยลงมาหนึ่งวันหรือสองวันแล้วแต่นะครับมันจะไม่ชนสามสิบวันอ่ามันจะไม่ชนวันนะครับมันจะถอยลงมาประมาณหนึ่งวัน นะครับเพราะฉะนั้นระบบเติมเงินเรียกเน็ตแบบสามสิบวันไม่เรียกเน็ตแบบรายเดือนไม่เรียกเน็ตหนึ่งเดือนนะครับมันไม่ครบหนึ่งเดือนมันแค่สามสิบวัน หาซื้อซิมได้ตามร้านขายมือถือทั่วไปหาซื้อซิมได้ตามร้านขายซิมทั่วๆไปนะครับของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงิน ซิมนั้นเป็นซิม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 ตัวไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นซิม Happy Net ซิมพม่าซิมกัมพูชายกเว้นซิม Happy Call ยกเว้นซิมทัวริสเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับติดต่อทางร้านได้ทุกๆร้านทั่วประเทศไทยครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ